สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตอนนี้ โอ้ยหนาข่อยไล่ๆได้ผดเลย <laughs> ตอนนี้เฮาฮอดขอนแก่นขอนแก่นไม่ใช่ขอนแก่นดิอะไรนะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้เฮาพากันจอด จอดกินข้าวอ่าโอ้จะแสบจ้ะร้านไก่ย่างเห็นไก่ย่างพอดี เห็นแต่คลิปฮักแพงน่ะพากันจอดกินอยู่ไสอ่ะ เห็นแต่คลิปหน่อยเนี่ยพากันจอดกินข้าวอยู่ไส <laughs> เห็นว่าอยู่ขอนแก่นแต่ไม่รู้ว่าแถวนี้หรือเปล่าอ่ะปวดไม่ยติ๋มแล้วหิวของแห้งไปดูหรือยังไปดูไก่หรือยัง
ดูแล้วสั่งแล้วร้อนๆใหม่ๆ
อ่ะร้อนๆใหม่ๆเลยอ่ะนะครับพี่น้อง มานั่งก่อนโมล่ะ
หิวข้าวหลายพี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองเรือ
หิวข้าวมาก
จังหวัดขอนแก่นครับหิวข้าวแห้งตำหมกทั่วสั่งไป
สั่งเหรอ
โอเค ข้าวเหนียวสองด้วยจ้ะ
อันนี้สองสิบ
ไปบ้าง
หิวจน
ไก่ย่างดูแซ่บแซ่บพี่น้องหิวจนสั้นเลย
คันแม่นด้านนี้ก็
แต่
ว่องเขาหน่อยค่ะแม่ตอนนี้
แต่แต่แต่เก้าโมงเช้าก็ต้องได้กินข้าวพ่อเราตื่นมาเก้าโมงฮักแพงกับอันฟ้าใสฮอดใสแล้วบ่นี่เห็นพากันแวะกินข้าวอยู่
มาก บอก
แม่นเห็นในในคลิปอยู่แต่ว่ายังไม่มีเวลาดูออกมาแล้วออกมาแล้วบ่แม่นอยู่แถวนี่บ่หนองเรือนี่บ่เพราะว่าจำฟุตบาทอัน
จะออกมาแล้ว
เห็นฟุตบาทอันนี้ไหมไม่มีเวลาดูอันคลิปอะนะนะพาไปเบิ่งปิ้งไก่สับยังไงนี่ครับพี่น้องไก่น่าอร่อยมากเลย แม่นเห็นพื้นอันนี้ เห็นพื้นอันนี้ว่าฮักแพงน่าจะจอดกินอยู่แถวนี้คูเวียงใช่ไหมพี่น้องคันผู้ใดฮู้ว่า ว่าคนหน่อยฮอดไสคอมเมนต์มาบอกคุยได้เด้อเอ้ยสับตอนหน่อยตอนใหญ่คือเก่าล่ะทำไมแม่ไม่ชอบตอนเล็กบ่
บ่ตอนหน่อยมาแซ่บ
เอา
บ่ได้ฉีก
มันก็สิบ่หันไก่โตเดียวกันบ่เด้อพี่น้องสูตรแม่ยายติ๋มบอกว่า ให้เพิ่นสับไก่ให้ตอนใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ
เอาตอนนี้ก็ได้ฉีก
แล้วไก่มันก็ปิ้งเดียวกันมันก็สิบ่แซ่บคือกันติ
บ่
คนละคนละคนละเวอร์ชันติ
คนละเวอร์ชัน
ได้เปิ้นวันได้บ่แกล้งแม่ยายติ๋มกันบ่มีคอมเมนต์ให้อ่านทิปเนาะ
กินแล้วเราก็สินั่งพักจักคราวแล้วก็สินอน
เออ นอนเพราะว่าทำงานตอนเย็นเลย
ใช่
ใครอยู่เมื่อคืนข่อยนอนหลับ
บ่หลับ
นี่เมื่อคืนหนูนอนหลับ แต่ว่าก็ง่วงอยู่
หิวข้าวระดับแปดเลย
หนูว่าระดับสิบเลยปวดท้องแล้วเนี่ย
แต่นั้น
ต้นหลิวกับแพ็กกิ้งฮอดใจแล้วบ่เนี่ย บ่ บ่ได้โทรหากันเลย นั่นล่ะค่อยๆไปตอดๆไปล่ะพี่น้อง เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ค่อยตุลูดตุลูดไป <laughs> มาแล้วมาแล้ว ติ๊บข้าวเหนียวพี่น้อง ต้องเขาหน่อยค่ะแม่เลยเนี่ย
ไปได้ที่หน
อัน
แต่ว่าบ่ทันได้ได้ดอก
เดี๋ยวหาไก่ค่ะพี่น้อง รอไก่ก่อนรอไก่ก่อนเนาะ คันแม่น คันแม่นฮักแพงน่าจะฮอดนี่ล่ะเพราะตรงนี้มันแถบนี้มันขายไก่ย่างทั้งหมดเลยหนองเรือในอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น อีกประมาณสองร้อยกิโลสองร้อยกับ สิบจักโลนี่แหละพี่น้อง ก็จะถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเนาะ หนูคันบ่ไหวก็อาจจะแวะปั๊มพักสายตาสัก ครึ่งชั่วโมงสมมุติสมมุติถ้าขับไปสักร้อยโลแล้วถ้าไม่ไหว ก็พักก่อน จะบ่ฝืน อืม คันแสบตาบ่ได้ก็จะแสดงว่าง่วงแล้วก็ก็ต้องจอด บ่จอดบ่ได้อันตราย หาปิ้งไก่ก็ อันนี้อยู่พี่น้องเอาร้อนร้อน ร้อนร้อนค่ะกินร้อนร้อนมันก็แซ่บไปเนาะ
หิวมาก
แม่ติ๋มคือหน้าขาวเบิ่นๆเนาะ
ปิ้งไก่นี่ต้องกินร้อนร้อนบ่ร้อนนี่ต้องกินเลย
แม่ติ๋มคือหน้าขาวแต่ว่า คือหน้าขาวแท้เบิ่นๆเนาะ
ขาวแยงใส่
อืม
ตาสู้แรง
โซมันนอนบ่ซื่น
ง่วง
คือจั่งนอนบ่ซื่นนี่แหม เอ้าฮักแพงบ่นี่ เป็นฮักแพงบ่จ้า
แม่น แม่ฮักแพงค่ะ
เออเออบัดฮักแพงอยู่จั่งซี้คือหน้าน้อยแท้วะ บัดอยู่กับอันแม่ยายแหม่มแม่ยายปานคือหน้าใหญ่แท้ฮักแพง <laughs> คอก็ใหญ่ขี้บ่ออก
นี่
เออ เอาตอนนี้กินอาหารว่างไปก่อนนะคะ เป็นกำลังจัดการให้พี่น้อง ไก่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กินไม่หมดก็ห่อ ไว้กินบนรถ ไปครับพี่น้อง ตามเพิ่น ปิ้งใหญ่ดีดี กำลังสับ เอาแล้วเอาแล้ว กำลังสับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบ ตำบักถั่วกันน่าจะแล้วแล้ว <laughs> บ่จ้ะแม่ เพิ่นก็มาขายลอตเตอรี่ให้พี่น้อง แต่ว่า โอ้ บ่จักสิซื้ออิหยัง ให้น้อยน้อยหยิบให้แล้วสองใบแล้วก็เลย เอ้า ซื้อไว้ติดไว้ งวดละสองใบสองใบพอละ มาแล้วหม่ามี้ อืม ว้าวว้าวว้าว ป๊าดไก่เป็นตาแซ่บเนาะ
เออ
เอา ร้อนๆเลย เอาน้ำจิ้มเอา อืม พุ่นน่ะ
อืม
หาหยังพุ่นน่ะช้อนอยู่พุ่น อยู่ในกระโบก แม่ติ๋มหิวข้าวแรงพี่น้องบ่ว่าแต่แม่ติ๋มข้อยก็หิวบักคัก อืม เดี๋ยวเราจับก่อนเราสิเอาตอนใด Thank you นี่ล่ะพี่น้อง ไก่ร้อนร้อน เอา แม่จะเอาตอนไหน นี่เอาตอนนี้ ขามีสองอัน อย่าแย่งกันนะ <laughs> น่องมีสองอันห้ามแย่งปะ โอ้โอ้ร้อนร้อนกินไม่ได้
อืมเอาพี่น้อง
อืม อือฮึตำบักถั่วแซ่บ
อืมอร่อยมาก
อร่อยไหม อุ้ยร้อนร้อนกินไม่ได้ ไก่นี่เป็นตาแซ่บอีหลีเดะ ฮึบ นี่เสร็จโจร นี่
อืม
อืม เป็นไดอะ อืม เป็นไดบอกบ่ได้เลยแซ่บ <laughs> เอาเอาจุ่มจุ่มฮึบ ฮับ อืม อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ กินก่อนค่ะ เดี๋ยวสิบ่ทันแม่ติ๋ม เออแล้วแหนเอาแหนเอาแล้ว เออ จะบ่ทันแล้ว กินไปก่อนนะ <laughs> โอเคครับ